สวัสดีครับผม ผมต่อนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเอารถ โมเดลรถเหล็กของ Majorette มาให้ชมกันครับ เพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลย เมื่อตอนเย็น ไปเจอมาครับ เป็นรถที่ สวยเลยครับ มีวิ่งในไทยด้วย แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าอีกคันหนึ่งมีวิ่งหรือเปล่านะครับ ครับ ไปดูคันแรกกันเลยดีกว่า อ่า คันแรก มันจะมีอยู่สามรุ่นนะครับ เอ้ย สี่รุ่น สี่ตัว มีอยู่สี่สี คันแรกเนี่ยจะเป็น Nissan Cefiro ครับ เอ สามหนึ่ง จะมีเห็นทั่วไปตามท้องถนน บ้านเรา นี่ครับ ผมเอาสีขาวมา รายละเอียดถือว่าทำมาได้โอเคเลยครับ สวย เปิดฝากระโปรงได้ แล้วก็มีเครื่องอยู่ด้านในครับ ไฟหน้าเป็นแบบเลนส์กระจกนะครับ เป็นเลนส์ เลนส์พลาสติกใส ล้อนี่น่าจะเป็นประมาณ ที อี ครับ ที อี สามเจ็ด ทำออกมาสวยเลยครับ ภายในก็มีเบาะมีอะไรครบอยู่ จะเป็นประมาณรถ เหมือนจะแต่งนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ล้อเดิมละ แต่ยังเป็นทรงแบบแต่งไม่เยอะเท่าไหร่ คันนี้สเกลจะประมาณ หนึ่งต่อแปดห้าครับ น่าจะใช่นะ มันมองไม่เห็น เฮ้ย ไม่ใช่ครับ หนึ่งต่อห้าแปด สเกล หนึ่งต่อห้าแปด ถ้าใครสนใจก็เซเว่นครับ เซเว่นมีขาย เหมือนเดิมครับ ไม่แกะเอาไว้ในนี้ดีกว่า เพราะว่าแพ็กเกจมันทำมาตรงปกครับ สวยเลย ไปก่อนคันแรก นะครับ เดี๋ยวมาดูคันที่สอง อ่า คันที่สองนี่ก็ทายยากกันหน่อยครับ เพราะว่ามันเหมือนกัน มาดูคันที่สอง มาดีครับ ว่าจะเป็นรถอะไร อ่า ฟอร์ดครับ อันนี้เป็น Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor ตัวนี้ก็จะมีตัวเกาะ เกาะพ่วง สำหรับลากได้ เป็นแคปนะครับ ตัวนี้เป็นแคป ฝาโปร่งเปิดได้เหมือนเดิมครับ มีเครื่องอยู่ด้านใน ตัวนี้ไฟหน้าเป็นแบบทำสีนะครับ ไม่ใช่เป็นเลนส์พลาสติกใส สวยอยู่ครับ โอเคอยู่ ส่วนสเกล แป๊บนึงครับ เดี๋ยวส่องสเกลก่อน ประมาณหนึ่งต่อ หนึ่งต่อเจ็ดสอง สเกลหนึ่งต่อเจ็ดสอง หาซื้อได้ตามเซเว่นครับ เหมือนเดิม ส่วนชุดนี้มันจะมีอยู่ หกตัว มีดอท Challenger หรือ Charger อะไรเนี่ย แล้วก็มา Ford มา อาร์ สาม อาร์ สามห้า จี ที อาร์ Nismo ครับ จี ที สาม แล้วก็ Lambo อันนี้ Benz จี ห้าร้อย นี่อะไรเนี่ย สีเขียวนี่น่าจะเป็นเบลลี่ เบลลี่อะไรสักอย่างนี่ครับ จี ที วี แปด เอส นะครับ มาดูคันสุดท้ายกัน ว่าจะเป็นตัวไหน บอกเลยว่าคันนี้เด็ดครับ เห็นแล้วต้องซื้อเลย เพราะมันมีอยู่คันเดียวในชั้นวาง นี่ครับ อือหือ อย่างเนียน ตรงปก นิสสัน จี ที อาร์ ครับ Nismo จี ที สาม อาร์ สามห้า เนียนกิฟ อย่างสวยเลยครับ ไฟหน้าเนี่ยเป็นเลนส์พลาสติกใสครับ เป็นเลนส์กระจก ด้านหลังเป็นแบบทำสี เลนส์ไฟเป็นแบบทำสีครับ เปิดประตูได้ตัวนี้ แต่ฝากระโปรงหน้าเปิดไม่ได้ครับ ด้านในมีโลบาร์อยู่ แล้วก็มีห้องโดยสาร สวยนะครับตัวนี้ แจ๋วเลย ส่วนสเกล สเกลมองไม่เห็นครับแป๊บนึง น่าจะ อันนี้น่าจะหนึ่งต่อหกสี่ครับ สเกลหนึ่งต่อหกสี่ แหมดูแสงสะท้อนครับ เป็นลุ้งเลย นี่ครับ ถ้าผมไปเจอรถคันไหนที่มันแจ่มๆรถที่มันหายากๆเนี่ย ผมจะซื้อเก็บไว้ครับ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะทำกำไรได้ ในรถพวกเนี้ย มันจะเริ่มหายากครับ อยู่ในช่วงหนึ่งเนี่ยมันจะหาไม่ได้ เพราะว่าเขาซื้อเก็บกันหมด โซฟิโลนี่ผมว่าจะหาไว้อีกสักสองคัน เพราะว่า ตั้งแต่ผมเข้าเซเว่นมานะ ไม่เคยเจอเซฟิโลเลย ของ Hot Wheels ก็ Hot Wheels ก็ไม่มี ไม่เคยเห็นนะ หายากครับเซฟิโลเนี่ย ครับก็จะมีประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ สามตัว เดี๋ยวผมจะหาดูครับว่ามีรถอะไรเจ๋งๆ หรือสวยหายากๆเนี่ยจะซื้อเก็บไว้แล้วก็มาทำคลิปให้ชมเลยครับ จะพยายามตะเวนหาเซเว่นแถวบ้านเนี่ย เพราะว่าห้างอยู่ไกลครับ ผมว่าจะลองสั่งจากจีนดูนะ แบบที่มันมาเป็นกล่องอะ แต่เดี๋ยวหาทุนก่อนครับ เพราะว่ากล่องหนึ่งมันก็เป็นพันเลย แต่ได้หลายคันอยู่ ก็ต้องเอามาลุ้นนี่ครับว่ามันจะได้รถอะไรมามั่ง กลัวจะได้รถแบบรถเกลือมาดิ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แบบนั้นไม่ค่อยคุ้มครับ แต่ถ้ามาเยอะเดี๋ยวผมแจกครับ เหมือนเดิม แจกของ ถ้าได้มาเยอะเดี๋ยวแจกครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์ Subscribe ผมเลยครับ ไปครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ ไปคลิปหน้า